ขึ้นมาครับ ทางด้านปฏิรูป ยิงเลยครับโอ้โหข้ามคานปฏิรูป เปอร์เซ็นต์ ยิงนะครับตรงนี้โอ้โหต้องปัดข้ามคาน ต้องมีเซฟจนได้ เปิดขึ้นมาครับมงย้อนกลับมาเวเทพ เอเวอร์ตันตวัดนี่เอาไปประตูครับ โอ้ มาเรลทอมเบียครับตวัดยิงเข้าไปเลย
ตูเลยครับแถวแถวกรอบ6หลา ขึ้นได้เหนือกว่าเอ็มบาก้า
พลิกได้จ่ายทะลุช่องมาปฏิรูปโดนเสียบไว้ก่อนครับตรงนี้ พีรพัฒน์แล้วยังไงผู้ตัดสินใบอะไร เดี๋ยวใบแดงครับโอ้โห
โอ้ ที่ ปฏิรูปแตะเนี่ยมันก็ไม่ได้มุ่งเข้าหาประตู
ยิงโค้งมาต้องปัดชนเสาซ้ำตรงนี้ไม่ตกกรอบโอ้โห ปฏิรูปครับ โอ้แล้วจบเลยครับโอ้
กาสสุดท้ายจริงๆครับที่ชัยนาท พลาดไปครับผู้ตัดสินเป่าจบเกมไปแล้วบุกมาเอาชนะชัยนาทได้ 1-0 นะครับได้ประตูชัยจากเมเนลทอมเบนาที 90+2 เจ้าตัวนี่โอ้โหร้องไห้เลยครับแต่ก็เข้าใจได้ครับลูกนี้นี่มันสำคัญมากๆแต่ถือว่าชัยนาทสู้ได้สมศักดิ์